ใน
อ๋อไลน์
ต้องส่งอีเมล
เอออยาก
ส่งเมลมาแล้วกันเพราะส่งผ่านไลน์มันจะ
ใช่ มันจะบีบ
เออใช่
มันบีบมันเวลาไปทำเป็น
มันจะบีบให้เราเละ
มันจะแตก
ทำงานอย่างอื่น
มันจะไม่สวยแล้ว
ใช่มันจะไม่สวย
อืม
อันนี้ป่ะเป็นรูปหัวใจไม่ไปดูดิ
อ่าแสดงว่าเจอ
อันนี้ป่ะใช่นี้ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ลิบหลี่ลิบหลี่อ่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ต้องต้องสูงกว่านี้อีก
เดี๋ยวนะอัน
เดี๋ยวนะ
สูงแบบถึงเครื่องบินน่ะ
นี้เหรอ
อันนี้อันนี้สามร้อยแล้วพี่จะสามร้อยแล้ว
เหรอ งั้นไม่เห็นใช่ไหม
อันนี้คือ
ต้องไปใกล้กว่าอีก
หรือจะไปใกล้
หนองเลงทรายใช่ป่ะคะอันเนี้ย
ต้องไปใกล้พี่
ไม่
บริเวณเนี้ย
ว่า
เราบินเข้าไปหาก็ได้
ๆใช่ใช่ ที่ที่เป็นน้ำรอบนี่คือหนองเลงทรายหมดเลย
ถ้าพี่จะเอาผมบินเข้าไปหาได้
ใช่ใช่ไอ้ที่น้ำรอบอ่ะคือหนองเล็งทรายเขาจะสร้างได้แบบเนี้ย
นะ
เป็นน้ำรอบเพราะว่าตรงนี้มันเป็นพื้นที่
นี่ให้บินเข้าไปปะล่ะ
เขาห้ามทำใช่ไหม
ที่ห้ามล่าพื้นที่เขต
เออเป็นสัตว์ป่ามีอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำถ้าบินไม่ได้ไม่เป็นไรพี่เอาบริเวณใกล้ๆนี้ก่อน
อันนี้มัน
แยกมันก่อน
เป็นแหล่งน้ำ
อุทยานป่ะคะ
อ่าใช่อ่าครับขึ้นอยู่กับอุทยาน
อุทยานใช่ไหม
อ๋อเป็นเป็นพื้นที่อุทยานก็เลยห้าม
อุทยานแต่ต้อง
ตอนนี้บินโดรนอยู่ครับ
ตรงนี้มีเลี้ยงควายนะครับเป็น
ครับ
อ๋อเยี่ยมเลย
หมู่บ้านควายอยู่ครับ ก็ก็ใช้น้ำจากหนองเลงทราย
อ๋อ เขาปล่อยตามธรรมชาติป่ะ
ก็จะเป็นหมู่บ้าน
เลี้ยงเลี้ยงควายเพื่ออะไรคะเลี้ยง
แล้วก็กลางวันก็
ส่งออกหรือว่า
เพื่อ เพื่ออะไรคะขาย
ค่ะ
ขาย
ขายอ๋ออ๋อคนภาคเหนือ
ขายขายกินเนื้อ
ใช่ใช่ครับ
เขาเขากินเนื้อควายกันเออ
กินควาย อ๋อ
ไม่ได้มีไม่ถึงไม่
ก็ก็ได้
เลี้ยงเลี้ยงเพื่อ
ไม่เป็นไรพี่
อยู่นะ
กินใช่ไหมครับหรือว่า
ไม่ถึงเอาบริเวณแถวนี้
อะไรนะ
อนุรักษ์ <laughs> ควาย
เลี้ยงเลี้ยงไว้เลี้ยงไว้ขายหรือเลี้ยงไว้อนุรักษ์คะ
หมู่บ้านควาย หรือว่าหรือว่าทุกอย่าง
อ่าไว้ขายทุกอย่างครับ
หรือว่าไถนา
ขาย
อ๋อไถ
ครับอนุรักษ์ด้วยขายด้วยครับ
ใช่ไหม
อืม
ขายพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วยต่างถิ่นก็มาซื้อด้วยครับ
เออก็ก็ก็ไปถ่ายได้อยู่การใช้น้ำอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
นี่ก็สามร้อยแล้วบิน
แต่กลางวันเขาก็อาจจะปล่อยเข้าเข้าไปในหนองหรือเปล่า
เตือนพิกัดมา
ใช่แต่ตอนนี้ใช่
อ่า มีเลี้ยงตามปศุสัตว์ด้วยแล้วก็มีการปล่อยให้ไปกินตามธรรมชาติด้วยครับ
อื
ค่ะ
ม
แต่
เราจะสัตว์ตามคอก
หรือหรือเราจะไปขึ้นขึ้นตรงนี้แล้วก็ถ่ายรูปหัวใจ
อือหือ
ก็ได้
ได้ได้จะได้ใกล้ๆหน่อย
เพราะมันอยู่ใกล้ใช่
ครับ
ตรงนี้มันไกลมาก
ตรงนี้ที่ เราอยู่ตรงไหนนะตรงนี้ใช่ไหม
ที่เกษตรกรนี่บริเวณไหนครับ
ตรงนี้
อ่าบริเวณ
จุดนี้เลย
ตรงนี้เหรอ
อ่าแถวๆนี้แหละอยู่
อ๋อ
แถวๆนี้แหละครับ
พอขนาดนี้ไปถึงตรงนู้น
แถวๆนี้
มองไม่เห็น
ก็คือมันก็ไกลเหมือนกันนะ
ครับพื้นที่เกษตรกรอยู่บริเวณนี้ที่เราจะไปดูครับ
ก่อนไปนู่นก็แวะก่อน อ่า
โอเคโอเค
โอเค เดี๋ยวเราไปเกษตรกรก่อน
เรา เราไปนี่
ค่ะ
ไปนี่
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะไปนี่หรือเปล่าไม่รู้
แล้วก็ แต่ถ้าตรงนี้เห็นก็ไม่เป็นไร
คือถ้าถ้ามันขึ้นตรงนี้เห็นก็ไม่ต้องไปถึง
อ๋อ
เพราะจุดเนี้ยเราก็เราจะไปอยู่แล้วเพราะหลังจากที่เราไปถ่ายตรงแถวนี้ก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยลงมาใช่
อืม
ได้
เป็นจุดเพราะว่าตรงนี้ไปก็คือเดี๋ยวนี้จะไป ไป ควานให้
น้องยกมาหล่อเลย
ควานพะเยาเส้นนี้ป่ะคะ
ใช่ครับแต่ว่าจะมีแวะดูน้ำอิงระหว่างทางก็ก็ได้ครับ
ได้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 เพราะว่ามันเป็นต้นกำเนิด
ใช่
จะได้ไปขึ้นโดรน
ใช่
เส้นน้ำ
น้ำอิงก็คือจากนี้ไปยี่สิบห้ากิโลตามลำน้ำเนาะแต่เราก็หาถนนเข้าไปดูได้
ค่ะ ได้ค่ะพอสามารถที่จะ
ต่อใช่ไหม
ถ่ายได้เพราะว่ากลัวเรื่องฝนฝนคือ
อืมตกไหมอ่ะ
เราไม่เราไม่แน่ใจเรื่องฝน
ครับ
ไม่พรุ่งนี้หรืออะไรเงี้ยถ่ายลำน้ำไว้ก่อน
ครับ ลำน้ำก็จะมีฝายเป็นเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงเพื่อกระจายน้ำให้ให้ชาวบ้าน
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ ไป
เริ่มมองภาพออกแล้วค่ะ
อืม
บินโดรนอยู่
ยังบินอยู่เหรอ
ใช่
อ่า
ตรงนี้มีห้องน้ำให้เข้าไหมคะ
มีครับนี่ห้องน้ำหมวย
นี่เลยตรงนี้
พาพี่เขาเข้าห้องน้
เออ
ไม่รู้ไปไม่รู้แล้วเป็น
มีน้ำ
ตอนนี้
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะตอนนี้ผมอยู่ที่ แคมป์สำนักงานชั่วคราวของกรมชลประทานครับ ซึ่งกิจกรรมวันนี้ผมได้ ประสานงานจากช่างเปาครับมือมาช่วยทำประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการติดตาม ข้อมูลข่าวสารของทางกรมชลประทานเปิ่นได้มาตรวจงานนะฮะแล้วก็ตอนนี้ก็ ผมก็เลยมาเนี่ยครับติดตามไปพร้อมๆกันนะฮะส่วนข้อมูลรายละเอียดผมยังบ่ฮู้เตือว่า
หา
กิจกรรมวันนี้
สัญญาณสัญญาณ
ช่างเปาครับ
ครับ
วันนี้เรามีกิจกรรมอะไรครับผม
วันนี้เดี๋ยวจะพาทางอ่าเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ของกรมครับ ไปดูพื้นที่ความอะไรอะการใช้ประโยชน์ของของแหล่งน้ำหนองเล็งทรายครับ จะไปพบเกษตรกร
อ๋อ ครับ
ครับ แล้วก็จะไปดูบ้านควายครับ ว่า
อืม
ในพื้นที่ของหนองเล็งทรายมีกิจกรรมอะไรบ้าง
อ๋ออันนี้เป็นทีมประชาสัมพันธ์ของของกรมใช่ไหมครับอ๋อ
ครับที่เกี่ยว อ่าใช่ใช่ครับ ครับ แล้วก็จะเก็บข้อมูลเพื่อไป
มีไกลไหม
เพื่อไปประเมิน
ไกล
ครับ
ประเมินความคุ้มค่าประเมิน
ไกลมาก
ประเมินโครงการอะไรเงี้ยครับว่ามีความ
ครับ
กิโลอ่ะ
คุ้มค่าดีไหมอะไรเงี้ย
อืมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตติดตามไปดูด้วยนะ
จากจากนี่ไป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 
ได้เลยครับได้เลยครับยินดี
ครับผมโอเคครับ
ประตูน้ำกี่
เลยครับต้องไปด้วยครับ
ขอบคุณ
กิโลครับ
ครับอืม
จากนี้ไปประตูน้ำกี่กิโลครับพี่จาก
ไปประตูน้ำด้านล่าง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ประมาณกิโลนึงครับ
เป็นทีมประชาสัมพันธ์ของกรมชลครับเปิ่น
ไกลนะพี่มนต์ ไกลไกลพอแล้ว
ได้มาติดตามเพื่อท
โอ้นี่เราไปพันห้าแล้ว
พอแล้วพอแล้วไม่
ำ
กิโล
ข้อมูล
เอาไม่เอา
กว่าแล้วจาก
เพื่อ
เออ
นำไปประชาสัมพันธ์ผลการ
เราอยู่
ใช้งานของการขุดลอกหนองเล็งทรายครับ เขาก็มาประชาสัมพันธ์ให้เจ้าบ้านพ่อแม่พี่น้องได้ฮู้กันแฮม ทอดหนึ่งนะฮะ
อันนี้จะสร้างสำนักงาน
อันนี้สำนักงานสนาม
อ่าภาคสนาม
ครับสำนักงานชั่วคราว
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีงานทำระบบกระจายน้ำอยู่ครับห้าแห่งรอบหนองเล็งทราย
สัญญาณหาย
กระจายน้ำด้วยโดย
ครับ โดยตอนตอนแรกตอนแรกไม่มีแหล่งน้ำเนาะพอเราขุดลอกน้ำแล้วน้ำเยอะแล้ว
จ้ะ ขุดลอกตรงบริเวณข้างๆอ๋อ
ปัจจุบัน ครับใช่ครับ ข้างๆแล้วทีนี้
ค่ะ
พื้นที่ข้างๆเนี่ยก็
ค่ะ
เอ่อยังใช้ประโยชน์จากน้ำยังไม่ค่อยได้เยอะ
คลองส่งน้ำแม่ลาวอ๋อ
ครับนี่ของน้ำแม่ลาว
แม่
พื้นที่ข้างๆยังได้ใช้ประโยชน์จากในหนองเล็งทรายค่อนข้างยากเพราะว่า ส่วนมากเขาก็สูบได้ใกล้
อันนี้คือเป็นโครงการที่จะขุด
ๆอ่าเป็นเป็นท่อท่อส่งน้ำครับครับ
หรือว่ามันมีอยู่แล้วอ๋อท่อส่งน้ำขนาดเท่าไหร่คะ
ขนาดสี่สิบเซนนะครับ
สี่สิบเซน
ครับเป็นท่ออัดแรงดัน
อ๋อ
สูบอัดแรงดันไป สองกิโลกว่า
อืม
ทั้งมีทั้งหมดห้าจุดนะ
สี่สิบเซนเหมือนกันหมดเลย
สองสามสี่ห้าใช่ครับ
อืม เส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่คะ
เนี่ยครับสี่สิบเซนนะครับ
สี่สิบเซนเองเหรออ๋อ
ครับ แล้วก็พอไปปล่อย
แสดงว่าท่อไม่ใหญ่แต่ว่าอัดแรงดันให้น้ำมัน
อ่า ครับ
ให้น้ำมันมันแบบ ไปปลายทางหรือว่าไปตาม
เอาไปไปปลายทางครับแต่ระหว่างทางก็จะมีเป็นวาล์วเปิด
อ่าเป็นวาล์วเปิด
เปิดส่งน้ำได้ซ้ายขวา
อ๋อก็คือเกษตรกรสามารถเปิดวาล์ว
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็อันนี้เป็นคลองแม่ลาวของชลประทาน
ค่ะ
ก็คือจะปล่อยลงด้วยแต่ทีนี้คลองแม่ลาวเนี่ยเขามีระบบของเขาอยู่แล้วที่ที่จะซอยเข้ามาข้างในเนี้ย
ค่ะ อ๋อเขามีระบบของเขา
ครับแล้วก็ใช้ระบบเขาช่วย
ส่งน้ำจากตรงนี้มาที่คลองหรือว่าสามารถที่กลับมาตรงนี้ได้
แบ็กกลับมา ใช่ อ๋อส่งส่งไปคลองครับแล้วคลองก็จะมีระบบ
อ๋อส่งกลับมา
ส่งไปครับใช่ครับ
เอาส่งไปนี้ไปนี้ไปนี้
ครับ ปกติคลองคลองส่งน้ำแม่ลาวครับของโครงการแม่ลาวอะเขาเขาจะมีคลองซอยส่งน้ำทุกปีอยู่แล้วแต่ว่าบางปีก็น้อย
อือฮะ อ่าอ่าฮะ คลองย่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับตรงนี้เป็นปลายทางแล้วครับ ปลายทางของคลองส่งน้ำแม่ลาวเนาะทีนี้น้ำก็ไม่ค่อยพอ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยก็เลยมีระบบ ที่จะช่วยเสริม
อ๋อ
คือเอาง่ายๆคือเราขุดแล้วแต่ว่าคนข้างๆแทบไม่ได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่ <laughs> ก็เลยต้องทำอันเนี้ยให้คนบริเวณเนี้ยได้ใช้ประโยชน์ด้วย
แสดงว่าบริเวณนี้ได้เยอะกับตรงริมแต่ว่ามันไม่ขยายมา
ใช่ใช่ครับ อ่า ใช่ใช่ครับพี่นี่
อ๋อ
ครับส่วนใหญ่เดี๋ยวเราผ่านอ่ะจะเห็นเขาสูบน้ำเข้าไป
อ่าอ่าอ่า
สูบน้ำก็ได้แค่แปลงสองแปลงอะไรนั้น
อ๋อก็คือ
นะ
area
ใช่ครับอืม
มันจริงๆมันต้องกระจายเข้าไปตาม
ครับ
ตามตามลึกๆอืม
ใช่ครับอืม
ตรงนี้แคมป์สร้างอะไรอะคะ
ตรงนี้แคมป์ที่จะก่อสร้างเนี่ยครับงาน
อันนี้โครงการในอนาคต
โครงการ กำลังได้รับงบ
กำลังอ๋อ
ครับปีหกเจ็ด
อาคารเหรอ
เป็นสถานีสูบน้ำห้าห้าแห่งครับ
อ๋อเป็นสถานีสูบอืม
ครับ เพิ่งได้รับงบตรงนี้ก็คือเริ่มทำแคมป์เริ่มเตรียมอุปกรณ์
อ๋อทำแคมป์ไว้ก่อน
บินบินไปสุดสุดนั่นแหละแล้วก็ลงมาใหม่
ทำเองเหรอคะหรือว่ารับเหมา
พอแล้วเนาะ
อ่าดำเนินการ
อืม
อ่ะพอ
เองครับ
เห
ละเออจะได้
แล้ว
รอ
ไปถ่ายเกษตรกร
กำลังกลับมาอยู่
กันเอง
ใช่
แต่นี้ได้งบแล้วใช่ไหม
ครับได้รับงบแล้ว
ถ้าทำโมเดลบอกนะ
โมเดลแบบเป็นยังไงครับเป็นโต๊ะนี่แหละ
นั่น เป็นไง
ใช่
อ๋อ
เออใช่ค่ะเป็น
กำลังกำลังหา
พี่นี่แหละ
ใช่ไหมครับกำลังจะทำที่หนองปากวานนะครับ
เออเออถ้าจะทำโมเดลบอกพี่นะ
หนองอะไรนะคะ
หนองเล็งทรายนะครับ
อ๋อหนองเหลง
อ๋อหนองอ๋อ
ครับ
ทราย
จะทำเป็นโมเดลใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยแหละก็ แต่ไซส์ปกติมันจะ หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสี่
ครับอ๋อ
แต่ว่าบางคนบางเจ้าอย่างอย่างที่แบบหลายหลายจังหวัดอะของของกรมชลนี่แหละบางที่ก็ใหญ่บางที่ก็อะไรอย่างเงี้ยแบบเวอร์เลยก็มีสามเมตรอะไรอย่างงี้ก็มี
อืม
ถ้าเราเอาพอสมควรก็ประมาณสองจุดสี่เนาะอืม
เออถ้าพอสมควรจะเป็นแบบนั้น
อือฮะ
ก็โต๊ะนี่หนึ่งจุดสองคูณสองจุดสี่
แผ่นไม้อัดแผ่นหนึ่ง
ครับ
นั่นแหละที่กลัวจะดูแบบว่าเป็นแผ่นแผ่นไม้อัดเลย
อันนี้ส่ง เอ่อเหนือจดใต้ใต้จดเหนือ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ส่งหมดเลยค่ะ
อะไรที่
โมเดลโมเดล
ดูออกไหมดูออกปะ
อืม ออกครับ
กรมชลดูออกอยู่แล้ว <laughs> แป๊บเดียว
อันนี้เป็น
หนองเล็งทรายจริงก็มีเนาะของของถ้ำล่าเนาะ
ของห้ามล่าก็ทำอยู่ครับ
ครับ
แสดงเส้นน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออ
เป็นเป็นไฟเหรอครับหรือว่าเป็นสีเฉยๆอืม
ใช่ค่ะเป็นไฟเป็นไฟเปิดกดสวิตช์ปุ๊บไฟก็จะเปิดขึ้นมา
โอ้
กดตรงนี้ก็อาจจะสมมติเป็นท่อเส้นที่หนึ่งท่อเส้นที่สองหรือว่าอ่ะอันนี้เป็น
อืม
อัตราส่วนของ
อ่างเก็บน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะมี
ที่ แต่ที่ห้ามล่าอาจจะอัตราส่วนไม่เป๊ะ
เนี่ย
อืม
แสดงเส้นน้ำอันนี้ของงานห้วยแม่ประจัน
อืม
อืม
สีแดงไฟสีแดงก็คือ
โอเค
มันมันเป็นฝั่งซ้ายฝั่งขวา
เดี๋ยวไปเกษตรกรเนาะ <laughs> โอเคครับเดี๋ยว
ส่วนพื้นที่ตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่รับประโยชน์ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวาอะไรเงี้ยพี่ก็เลยแยกสี
คิดว่าหลังจากที่อันอ่า
อันนี้ก็จะเป็นพื้นที่เชื่อม
อู้คุยกันตัดนี้แล้วนะฮะเบื้องต้น
ท่อเชื่อมท่อเชื่อมอะไร
จุดที่จะไปจุดแรกก็น่าจะไป
อันนี้ก็เป็นอ่าง อ่างพ่อแม่ประจักษ์
หาข้อมูลจากเกษตรกรซึ่งแต่ว่าผมได้ประสานไว้แล้วครับว่า
นี่ก็จะเป็นเส้น ท่อฝั่งขวา ท่อฝั่งซ้ายพื้นที่รับ
อ่า
เราไป
ประโยชน์ได้
จะได้
พวกถ่ายพวกเกษตร
อะไรอะไร
เกษตรกร
เราจะ
อย่างเงี้ย
ตีมาให้ข้อมูลอ่าสอง
ผ่านตรงนี้ถูกไหมคะ เราไปผ่านเกษตรจะมาผ่านตรงนี้ถูกไหมคะ
สองอย่างในเรื่องของการปลูกแตงแคนตาลูปหรือว่าเป็นเมลอนนะแล้วก็จะมีการ
เดี๋ยวเราต้อง เดี๋ยวถ้าเกิดเราลงไปหา
ปลูกข้าวด้วยส่วนจะเป็นไผนั้นเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผม
ล่างเราก็ต้องผ่าน
อ๋อ
เราจะชาร์จแบตทิ้งไว้ได้ไหม
ใช่เลยจะใช่
เดี๋ยวเราต้องมาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เพราะว่าพี่มนต์เขามีแบต